อ้าว ไอ้นี่มันวอนไง อยู่ดีๆมันไม่ชอบไง อยู่ดีๆมาตีผมเฉยเนี่ยปาดไปเลยตัวแรก มารัด turn กันได้ไงเนี่ย ตัวที่สอง ตัวที่สามแตกไหม โอเคครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เกม BlackClover M Rise of the Wizard King นะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ เจแจ็คครับ ช่วงนี้เกมมันแบบเงาๆเนาะ บอสเบิร์ดแม่งไม่มีให้หวดเลย ดูดิ มีแต่กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เหลือกิจกรรมเนี่ยเอาตีไม่ครบด้วยเดี๋ยวค่อยมาตี เนี่ยไอ้หอคอยผมก็ลงไปตั้งแต่วันแรกๆเรียบร้อยหมดแล้ว จบไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาเป็นการ หวดอารีนา ลีกเริ่มต้นแบบ7ไม้รวด 7ไม้รวดเลย โดยทีมที่ผมใช้หวดเป็นทีม meta ณตอนนี้เลยเดี๋ยวใช้ทีม meta ณตอนนี้เลย เป็นทีมที่คนเล่นเยอะที่สุดนะครับ CP รวมนะพลังโจมตีรวมของทีมผมอยู่ที่ 388,993 นะครับผม เพราะว่า พลังมันน้อยหน่อยไม่ถึง 400,000 เพราะว่าไอ้นี่เลยโนเอลผมใช้ set speed ผมจะเอามาเปิดก่อนหรือถ้าไม่เปิดก่อนก็เปิดอันดับ2เพราะว่าเผื่อจังหวะที่ว่าเขาเคาะมาเนาะเขาเคาะมาแล้วมันจะ เล่นยากนิดนึงบางทีมันคือแบบว่า มันเข้า anti แต่ว่า จะพูดยังไงดีวะแอตตาเราอ่ะ มันจะเข้า อมตะแต่มันไม่เข้า anti อ่ะ จังหวะเนี้ยมันก็จะติด stun ไง มันลงมันเลื่อนมาอยู่ในช่วงที่ว่า 30% ถึง 40% อย่างเงี้ยมันก็จะติด stun ไง นั่นแหละก็เราเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอามาเปิด skill 2ก่อนคนอื่นๆแล้วกันนะ ไปแอตตาเราก็ ทำ ATK มาที่ 90,000 นะ แล้วก็มี ESCC อยู่ที่ 483 แล้ว cri rate อยู่ที่ 163% นะครับผม โอเคหรือไม่ผมก็อาจจะสลับกันเล่นนะระหว่างวาเนสกับเจ้ายูโน่นะ เอามาเป็นทีมโจมตี2ตัวนะครับผมวาเนสผมก็ใส่เป็นเซตถึกอย่างเงี้ยศึกถึกล้วนเลยป่ะ มันถึกล้วนเลย เป็นเลือด speed down แล้วก็ไอ้ดาบปักอ่ะ ไปเร็วๆนะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ วิลเลียมแวนจัน ทำมาที่เลเวล120นะครับผมเพราะว่าทำเวลอันนี้ไปก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาเป็นการเพิ่มอัตราได้รับอุปกรณ์ขึ้น 20% นะ ถ้ามันมีเลเวล125ตั้งแต่ต้นเกมนะตัวพวกนี้คุ้มมากนะ จริงๆผมแอบลุ้นให้วิลเลียมแวนจันเนี่ยเป็นเพิ่มทองมากกว่านะ ถ้าเป็นเพิ่มทองนะผมอัพขึ้น125แน่นอนเลย ไอแวนจันผมไม่ใส่เซต speed นะเพราะว่า speed เขาเยอะอยู่แล้วที่128เลยไม่เป็นรองใครแน่นอน ผมก็เลยใส่มาเป็นไอเซตคนถ้ำเซตเลือดดาวแล้วก็เซตดาบปักลด damage ลง 20% นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันถ้าเปิดทีหลังมันสามารถดูเชิงฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เกมแรก ลุยกันที่คนแรกเลยแล้วกันไม่รู้ว่ายังไง พลังโจมตีรวมของเขาอยู่ที่ 390,000 เลยนะครับผม เป็นทีม J แล้วก็แอตตาแบ็กล่างแรกครับผมเป็น ทีมป้องกันแบบ แต่ก่อนอะ แบบสมัยก่อนที่เขาแบบเน้นเปิดไอ้ Fortify 2 buff อะเนี่ย โอ้โหรถโคตรเยอะผมบอกแล้วตีไม่เข้าอยู่แล้วแหละ มันตีไม่เข้าอยู่แล้ว อ่ะ bye bye ไปก่อนนะโอ้โห เขาไม่ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะ คงกระพันให้ไปเลย ยังมี buff เพิ่ม มานา skin มาอีกปาดมา เลือกไม่ได้ด้วย แบบนี้ก็จิ้มลบ buff ไปก่อนอู้เกือบแตก โอ้ยเกือบแตกแบบนี้ จะขอปิดบัญชีไปเลยดีไหม เพราะว่า หรือเราว่าจะปล่อยให้เขาปั่น ถ้าเขาปั่นก่อนมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ลองเคาะไปเลยดีกว่าไม่สนใจละจุ๊บแตก โอ้โหว่าจะเคาะแค่อันนี้นะว่าจะเคาะล้างบัฟเฉยๆแต่เสือกแรงไง เรามันแรงไงโต้กลับไปครับตีมาตีกลับไม่โกงแน่นอน ถึง turn วาเนซ่าเรา buff skill 2ไปก่อนเลย ผสานมานะโอ้โหเพิ่มเกาะครับผม สวนกลับไป โอ้10,000 เดียว แย่แล้วสิ จะไปตีเจเขาเข้าหรือเปล่าเนี่ย โอเคมี buff จาก วิลเลียมมันจัน skill 2มานะครับผม ต้องปาดให้แตกนะจังหวะนี้ถ้าปาดไม่แตกปุ๊บมันจะไม่อันนี้ ไม่ไหลต่ออ่ะ เราก็ต้องใช้ ulti ปาดอย่างเดียวด้วยนะโอเคครับแตกไป 780,000 ปาดไปครับ ต่อเนื่อง 650,000 และตัวสุดท้ายวิลเลียมเวนจัน เรียบร้อยครับผม สลบเหมือดไปเลยนะ damage ที่เราทำไป 2,300,000 แอตตาแบ็กเดวิเดอร์ของเราโชว์คนเดียวเลยนะครับ damage 100% ถ้วน ที่เหลือไม่นับถึงเปอร์เซ็นต์นะครับผมปัดให้แอตตา 100% ถ้วนเลยโนเอลทำไปแค่ 2,568 กับวิลเลียมแวนจันตีไปแค่ 847 นะครับผม ลุยกันต่อกับเกมที่ 2 ครับผมเป็นทีมของแมกนาสวิงครับผม พลังโจมตีรวมของทีมเขาอยู่ที่ 420,000 เลยนะครับผม ไปเลย อ่ะลูก โอ้โห ติดค้างเฉย หมุนทำไม เน็ตหมุนทำไมก่อน โอเค เป็นทีมแมกนาสวิงกับทีมแอตตาแบ็กดีไวเดอร์นะครับผม แต่ว่าเป็นการผสานระหว่างแมกนาสวิงกับโนเอลไม่ใช่ของไอแอตตานะ โอเค เขา buff skill 2มาเพิ่มการ ต้านทานสมบูรณ์นะครับผม เดี๋ยวเรา buff skill 2ให้ แอตตาแบ็กดีไวเดอร์ของเราไปเลย ulti มา เข้าไปที่วาเนซ่านะครับผมสกิดนะ ลดไปนิดเดียว นิดเดียวที่แปลว่า 70,000 โอเค เดี๋ยวเรา skill 1แล้วกัน ลด SP ไป จากนั้นเราก็ buff skill 2จากวาเนซ่าไปเลย จิ้มมาที่เรา ติดไม่ยอมแพ้ที่เรียบร้อยครับผม มา โอเค หวดมาอีกแล้ว หวดมาอีก ฝั่งเขาไม่มีตัวล้างอมตะใช่ไหม ฝั่งเขาไม่มีตัวล้างอมตะเนาะ เดี๋ยวผมจิ้มธรรมดาไป ไม่มีตัวล้างอมตะ แต่เขามีตัวทำคงกระพันไง เราก็จะไหลยาวๆต่อเนื่องไม่ได้นะแบบนี้ ไม่เป็นไร ตีธรรมดาไป หวดธรรมดาไป อ้าว ไอ้นี่มันวอนไง อยู่ดีๆมันไม่ชอบไง อยู่ดีๆมาตีผมเฉยเนี่ย ปาดไปเลยตัวแรก มารัดเทิร์นกันได้ไงเนี่ย ตัวที่สอง ตัวที่สาม แตกไหม เรียบร้อยนะ 690,000 และก็ตัวสุดท้าย หยอกเล่น ทำสตันไปก่อนนะ มั่วอีกแล้ว ทำคงกระพันนี่จาน แย่ละ แย่ปะเนี่ย เพราะว่า ผม อันนี้ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผม ผมลืมไปว่าแมกนาเขามี ในส่วนของ อมตะนะ เดี๋ยวเราต้องรอข้าม turn เขาอีก turn หนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ผมจำพลาดครับ โอเค แล้วทีนี้เมื่อไหร่มึงจะขึ้นมาเนี่ย แมกนา ติดต้นไม้ไป จิ้มธรรมดาไป เรียบร้อย
感謝なさいよ。
สลบเหมือดไปอีก1เกมนะครับผม 1ท่านนะ 4,300,000 ครับผม damage ที่แอตตาแบ็กเราทำไปได้ เกมที่3ครับ ทีมฝั่งตรงข้ามแปลกๆหน่อยนะ เป็นทีมของแม่มดแอตตานะ แอตตาแดงด้วย ยังไงอะผมจะปาดเขาเข้าป่ะ เดี๋ยวผม ไม่ไว้ใจว่ะ ผมเอายูโน่ไป
決勝戦で使うつもりだった。
1 ตัวแล้วกัน เดี๋ยวผมดูของยูโน่ผมก่อนนะว่าใส่อะไรไว้
こんなところで
มันใส่เป็น damage ไว้อยู่นะ
暇はない。
โอเค ใส่เป็น damage อยู่ จัดไปครับผม ไปลุยกันเลย ตึ๊บเป็นใครโอ้โหเป็นวิลเลียมแวนจันนะครับผม ตัวหน้าเขาที่เขาปิดไว้เป็นวิลเลียม buff ขึ้นมาเลย เพิ่มอาณาเขตสมบูรณ์ อาณาเขตสมบูรณ์นี้ก็ทำให้เราไม่ติด stun นะครับผม เดี๋ยวเรา buff ให้แอตตาแบ็กเราเลย แอตตาแบ็กเราเปิดมาก่อนจิ้มลบ buff ไป ตามด้วยยูโน่ของเรา จิ้มใบไปที่แอตตานะ โอเคสะท้อนกลับมา แม่มด ulti ครับผมแต่ว่าเราใบแอตตาไปแล้วเขาปั่นไม่ได้จังหวะนี้ เขาประสานคอมาที่ยูโน่ เรามีการ stun จาก skill 2ของโนเอลนะครับผม จังหวะนี้เขาแอตตาเขายั่วยุมาที่แอตตาเรานะ อันผลมาจาก ulti ของเขา แล้วก็ skill ของเขา5ดาวนะทำการยั่วยุฝั่งตรงข้ามทั้งหมดเป็นเวลา1 turn นะครับผม เราก็ไม่รีรอครับปาดไปเลยตึบ 310,000 จังหวะต่อไป ปาดดีป่าวะเชี่ยโคตรเยอะเลือดโคตรเยอะ โอเคครับผมเมื่อกี้เกิดอุบิเหตุนิดหน่อยกันเดี๋ยวไปต่อเนื่องกันเลยนะ เคมอันนี้มี2 buff อันนี้มีกี่ buff เอ่ยมีลดความเสียหายที่รับลง 34% กับ mana skin อีก 30% แต่ว่าเลือดแค่ 210,000 ผมก็ปาดตัวนี้แหละ เพื่อว่าจะให้ skill 2ของเรา reset cooldown แล้วเราก็ จิ้มลบ buff ไม่หมดไป โอเค ข้าม turn มาเดี๋ยวเราทำอมตะ ไม่ใช่ทำอมตะทำคงกระพันให้แอตตาก่อนนะครับผม โอเคครับผมจังหวะนี้พัส เปิด ulti จากวิลเลียมไปเลย ไงต่อดี ผมจะพยายามไม่ตี ไอในส่วนของเจเมเลแล้วกัน จิ้ม skill 1ไป โอ้โห สะท้อนกลับไปครับผม ยั่วยูมาในส่วนของ โนเอลวาคิลี่เรา แตกแน่นอนครับได้ buff จากวิลเลียมแวนเจนมาแล้ว ป่ายไปที่ melee เขาก่อนเลย โอ้ ถึกมาก ผมคิดว่าแตกแน่นอน โอ้โหงานหยาบครับผมแบบนี้งานหยาบ จิ้มไปก่อน ไม่เป็นไร ยูโน่ลูก ลดความคล่องตัวไปเลย เคแตกไปแล้ว เรียบร้อยครับผมสลบเหมือดเอาชนะไปจนได้นะ ดู damage ที่เราทำได้กัน1,500,000กับยูโน่ทำ damage ไป 232,000 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่อเนาะเมื่อกี้มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับบันทึกคลิปไม่สำเร็จเนาะ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าแต้มชัยชนะผมเพิ่มขึ้นแต่ไม้เท่าเดิมก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมไปซื้อมาทดแทนนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อกับ คุณคนนี้เลยแล้วกันนะครับผมคาคูโจ้นะเลเวล36กันเองนะเดี๋ยวผมขอรังแกเด็กหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวผมขอรังแกเด็กหน่อยแล้วกันผมขี้เกียจรีไงประเด็นนะรีไปมันก็เจอแต่แบบนี้แหละต้นเกมอะ ต้นสัปดาห์เจอแต่อย่างนี้แหละโอเคเขาปาดมาโอ้ยยังไม่เข้า anti เลยนะเนี่ยแหละที่ผมกลัวที่ผมบอกตอนแรกนะนี่ไง เห็นไหม เขาปาดมาเลือดเราอยู่ที่ 40,000 ถ้าเรา ไม่ buff skill 2ของโนเอลไปตอนนี้เราติด stun นะครับผม เราติด stun แน่นอนโอเคเดี๋ยวเรา buff ไปเลยครับผม เขาก็ buff ขึ้นมาเหมือนกันนะ โอ้เขาเปิดก่อนนะ โอ้ฟาดมาเราติด anti เลย โอเคเราก็ฟาดคืนเลยครับผม ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงนะเดี๋ยวเราเรียงจากขวาไปซ้ายเลยแล้วกัน 1,700,000นะ ปาดต่อเนื่อง 760,000และตัวสุดท้าย ฟาดกระบาลเขาให้จบเกมไปครับผม โอเคครับผมไปดู damage ที่เราทำกันนะครับผมแอตตาทำไปตัวเดียวเลยนะครับผม5,200,000 damage ตัวที่เหลือยืนเฉยๆพอนะตัวที่เหลือยืนเฉยๆพอวิลเลียมขึ้นมา buff ยูโน่ยังไม่ได้โชว์โนเอล buff skill 2อย่างเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอายูโน่ผมออกก่อนอยู่นานเกินไปแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้วาเนซ่าบ้างเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อกันนะครับผม ท่านผู้ชมจะได้ดูว่าวาเนซ่าเขาเล่นกันยังไงนะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน เกมต่อไปเลยนี่ไงที่ผมบอกอ่ะนี่ บอกตอนไหนอ๋อ ไม่ได้บอกนะถ้าคือผมบอกไปตอนที่ว่าคลิปผมมันเสียนะอันนี้คือทีมที่ผมค่อนข้างกลัวนะตอนนี้นะเพราะว่าเขามียูโน่ไง แล้วแอตต้าผมอ่ะมันยังไม่5ดาวมันไม่กันอันนี้ มันไม่กันใบ ผมก็เลยต้องอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหเขาทำโนเอล damage นำนะ เขาทำโนเอล damage นำครับผม โอเคเดี๋ยวผม ลด SP เจ้ามิโมซ่าไปก่อนเลย turn หน้าเขาจะได้ไม่ต้องชุบ คิดผิดปะวะ คิดไม่ผิดหรอก แล้วเราก็ จิ้มซวกยูโน่ไป 250,000 ลงไปเลยสลบเหมือด เขาจิ้มมาโอ้โหเข้าโนเอลเรานะเพราะว่า แอตตาเราใช้ skill 2เลยไม่ทำให้ตกเป็นเป้าหมายนะครับผม แล้วยังไงต่อ แล้วเราก็ แบบนี้มีแค่ มิโมซ่าใช่ไหมที่จะอันนี้ขึ้นมาเราก็ตีธรรมดาไปครับตัวไหนก็ได้ จังหวะนี้ยังไม่ต้องนะยังไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ทำ stun ไปครับผม ทำ stun มิโมซ่าไปก่อนนะ เขาจะได้ไม่ต้องชุบนะ แล้วเราก็ปาดกระบาลไปเลยเอาดาบฟาดกระบาลไปไม่แตกด้วย บูทขึ้นมาตีไม่ตายก็ต้องตีซ้ำนะ buff Fortify จากชาร์ลอตมาอีก โอ้โห buff ตีกระแทกขึ้นมาไม่ยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อย ล้าง debuff จาก ulti ของเจ้าวาเนซ่าไปก่อนนะครับผมแล้วก็ปาดไปที่ มิโมซ่าได้ turn พิเศษขึ้นมาแล้วก็ปาดที่โนเอลเลย 1,100,000 damage ครับผม ต่อกันที่เจ้าชาร์ลอต แตกไหมโอเคแตกครับจบเกมไปเลย
感謝なさいよね。
เดี๋ยวไปดู damage กันสักหน่อยนะ 2,100,000 ครับผมโอเค ลุยกันต่อกับ เกมเกือบรองสุดท้ายนะครับตอนนี้เหลือ2ไม้เท่านั้น โอเคเป็นทีมเดียวกับเราเลยการจัดวางตำแหน่งก็เหมือนเราเป๊ะๆเลยนะครับผม buff skill 2จากเจ้าโนเอลขึ้นมาก่อนเลย ฝั่งเขาก็ buff skill 2ขึ้นมาเหมือนกันนะ วิลเลียมแวนจันเขา boost ขึ้นมาก่อน ตอนนี้ แอตตาเขานำนะ แล้วก็ boost ขึ้นมาเหมือนกัน แอตตาเขาปาด ulti เลยนะ เขามั่นใจว่าวาเนสซ่าเขามาอันนี้ทันหรือเปล่าแต่ว่าผม buff ขึ้นมาแล้วไง buff ขึ้นมาจ่อแล้ว วาเนสซ่าเขาคงกระบันให้ไม่ทันนะ 1,400,000 damage ครับ ปาดต่อเนื่องเลย 1,600,000 damage ครับ ตอนมี buff ผมปาดไอตัวพวกนี้ไปหมดแล้ว โอเค เลือดน้อยโยปาดไป 570,000 damage ครับและตัวสุดท้ายวาเนซ่าโอเทกาจบเกมไปครับผมสลบเหมือดไปเลยนะ แอตตาเราแม่งโหดสัตว์อะโหดจริงๆอ่ะบอกเลย 4,200,000 damage ครับ ยังไม่5ดาวนะโอ้โห5ดาวจะสุดขนาดไหน โอเคครับเกมสุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าพลังใครเยอะสุดนะโอเคคนนี้เลยโลบูดครับจากกิวโลบูดคุณมาดินะครับผม ลุยกันเลย เป็นทีมวิลเลียมแวนจันผสมกับเจ้าชาร์ลอตตี้นะ โอเค buff skill 2ไปเหมือนเดิมครับผม เขาก็ buff skill 2ขึ้นมาเหมือนกัน แต่วิลเลียมแวนจัน turn นี้เขา กาง ulti ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ buff Fortify จากชาร์ลอตขึ้นมาอีก โอ้โห โคตร Fortify นะ ตีธรรมดาไปครับ หลอกล่อเขาฟาดธรรมดามา จังหวะนี้ผมเอายังไงดี ผมเขามีอันนี้ปะวะ เขาเป็นทีม เขา ulti แล้วอะไรแล้ว อ๋อโอเคโอเคโอเค หนทางความไม่ประมาทดีกว่าแล้วผมล้าง debuff ไปก่อนแล้วก็ buff คงกระพันให้อันนี้ไปก่อนเลยนะเผื่อปาดใครไม่ตายนะในระหว่าง2 turn นี้โอเคครับปาดเขาแตกไปที่เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมตัวปาดโนเอลอีกหนึ่งตัวครับผม อันนี้ผมไม่มี buff โอ้โหเรียบร้อยแล้วปาดไม่แตกนะ โอเคไม่เป็นไรคงกระพันเราหมดแล้ว เราก็ คงกระพันได้อีกครับผม เราไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตีจากวิลเลียมแวนแจนนะ มันก็เลยค่อนข้างเบานิดนึงนะ buff ไปเลยเพิ่มพลังโจมตี ผมน่าจะเอามาอันนี้ดีกว่า เอามาคงกระพันให้ turn นี้ดีกว่านะ ผมอ่าน turn ผิดนิดนึงแย่เลย แย่เลยอ่าน turn ผิดนิดนึง เดี๋ยวเรากระซวกไส้วิลเลียมแวนแจนไปก่อนเลย 550,000 damage นะ และได้ ulti ขึ้นมาแล้วแล้วก็พร้อมกับ turn พิเศษปาดไปที่ชาร์ลอตครับผม จบเกมไปนะครับผม โอเคก็เป็นไม้สุดท้ายแล้วก็สิ้นสุดการ ทำคลิปนี้แล้วนะครับผมเป็นไม้สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดู damage กัน ทำ damage ไป 1,900,000 damage นะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม